สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลทัณฑสถานหญิงกลางค่ะ วันนี้นะคะเรานำสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับใบบัวบกที่ไม่ได้มีดีแค่แก้ช้ำในมาฝากเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคงได้ยินประโยคนี้กันมาบ่อยๆ ใช่ไหมคะว่าช้ำในให้ดื่มน้ำใบบัวบก แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสมุนไพรอย่างเจ้าใบบัวบกเนี่ยยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมาย ทั้งช่วยบำรุงร่างกายและรักษาอาการของโรคต่างๆ ได้ค่ะ ค่ะ แล้วสรรพคุณของใบบัวบกนะคะ ยังช่วยรักษาและป้องกันโรคต่างๆ ได้ เช่นโรคลมชัก โรคผิวหนัง ท้องเสีย ท้องอืด แผลในกระเพาะอาหาร แถมยังมีฤทธิ์กล่อมประสาท ช่วยบำรุงสมอง เพิ่มความจำ ช่วยลดความอ่อนล้าของสมองได้ค่ะ ประโยชน์ของใบบัวบกก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ เจ้าใบบัวบกเนี่ยยังแก้อาการช้ำใน ลดการอักเสบ ช่วยบำรุงโลหิต แก้กระหายน้ำ บำรุงสายตา และยังบำรุงผมได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์เยอะขนาดนี้ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูเครื่องดื่มง่ายๆ ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์กันค่ะ เมนูที่จะพาเพื่อนๆมาทำวันนี้นะคะ คือน้ำใบบัวบกป้องกันอัลไซเมอร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเตรียมใบบัวบกมานะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ จากนั้นเราก็นำใส่เครื่องปั่นได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทน้ำสะอาดนะคะ พอท่วมค่ะ จากนั้นก็ปั่นได้เลยค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็กรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมความหวานนะคะ สามารถเพิ่มน้ำผึ้งลงไปได้ค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเมนูป้องกันอัลไซเมอร์แถมยังได้ประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย สามารถทำได้ง่ายขนาดไหนคะ ฝากเพื่อนๆสาย healthy ติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ